สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้มายืนใกล้ๆกับ ดอก พวงชมพู background ก็ดำๆก็หมายถึง แบล็คพิงค์ เกี่ยวอะไรกับแบล็คพิงค์เหรอ ก็วันนี้ จะมาพูดถึงสมาชิกคนหนึ่ง นะก็คือคุณลลิษานั่นเองนะครับ มา ปฏิปต่อกับงานของผม ซึ่งงานผมมัน เป็นงานที่สร้างแพลตฟอร์มนะฮะ แพลตฟอร์มสี่แพลตฟอร์ม ให้กับประเทศไทย นะครับ โดยคนแรงงานนี่แหละคิดทำเอง นะฮะ วางอนาคตประเทศไทย วางเส้นทางเดินอนาคตของประเทศไทยใหม่ วางบทบาทของประเทศไทยใหม่ที่จะเป็นชาติมหาอำนาจด้าน ซอฟต์พาวเวอร์ มันจะต้องมีสี่แพลตฟอร์มเป็นเสาหลัก เพื่อจะยืนอยู่ในโลกยุค เอ ไอ ไอ้สี่แพลตฟอร์มนั้น มันมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็นเรื่องของ วิถีชีวิต นะเป็นแพลตฟอร์มที่สาม นะแพลตฟอร์มที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณเป็นพุทธ เป็นศาสนาพุทธนิกายใหม่นิกาย cosmic นะฮะ แต่แพลตฟอร์มที่สามเป็นวิถีชีวิต ของประชาชนที่ ทุกคน มียานยนต์ประจำตัวนะฮะมียานยนต์ประจำตัวนะฮะ ที่ยานยนต์ประจำตัวเนี่ยผมออกแบบมาเนี่ย มันมีมาแทนคนสองกลุ่มซึ่งอยู่ขณะนี้ก็คือกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ ก็คือกลุ่มแรงงานกลุ่มอย่างผมเนี่ยทุกวันผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มกลุ่มรถเก๋งนะก็จะมี มาแทนแต่วันนี้จะเอามา โชว์กลุ่มรถ มอเตอร์ไซค์ว่าในราคา แสนห้า ที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ ทุกวันนี้ที่ขี่กันอยู่ทั่วไปเนี่ย สูงสุด ไอ้คือระดับ สูงขึ้นมาหน่อยคือแสนห้าระดับทั่วไปก็คือ ห้าหกหมื่นอ่ะห้าหกหมื่นแล้วก็มาพวกแปดหมื่นแล้วก็ไปแสนห้าเลยก็คือสามร้อยซีซีนะฮะ หรือพวกกลางๆแปดหมื่นผ่อนไปผ่อนมาก็ประมาณแสนห้า ประมาณนี้นะค่าดอกเบี้ยเข้าไปอีก ก็ตีที่ว่าแสนห้าแล้วกัน นะเอาแสนห้าเนี่ย นะเป็นเงินที่ทุกคนต้องจ่าย นะฮะ แล้วมารวมกับของรัฐ รัฐจะช่วยออก นะฮะ ออกห้าหมื่น นะฮะ นะฮะจากแสนห้าออกครึ่งหนึ่งอ่ะถ้าออกครึ่งหนึ่งก็ตีที่ว่า ห้าหกหมื่น ก็เป็นแสนกว่าๆก็คือตีตีพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายคือแสนห้าแล้วกันก็เห็นเลขตัวง่าย แสนห้าเราก็จะได้รถที่มาแทนมอเตอร์ไซค์ที่มีรูปร่างแบบนี้ นะ อยากให้ดูใกล้ๆ อันนี้ผมก็เขียนขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพเข้าใจง่ายว่านี่รถมาแทนมอเตอร์ไซค์ นะฮะ รถมันยี่ห้อรถไทย โลกรู้จัก มวยไทยอาหารไทยหญิงไทย อะไรไทยโลกเขารู้จักชายหาดไทยทะเลไทย ประเทศไทยคนไทยต่อไปก็ต้องรู้จักคนไอ้รถไทย เป็นรถประจำตัวอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้มาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นแบบสบายๆไปเดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งแบบ ดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ อ่าเนื่องจากลลิษาเป็นสมาชิกแบ็คพิงค์อ่า แล้วก็ใช้ชื่อมโนบาล ก็ได้ ใช้ชื่อเป็นตัวอักษรไทยเลยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้กลุ่มมาแทนมอเตอร์ไซค์เหตุที่เกี่ยวข้องกับลลิษามโนบาลก็คือว่า ประเทศไทยมี คนเดินทางเสียชีวิตเยอะ ก็ ก็ให้ลลิสามารณรงค์เชิญชวนคน เลิกขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองเลิกขี่มอเตอร์ไซค์ สองล้อเพราะมันล้มได้ โดนแดดโดนฝนไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ย กันแดดกันฝน นะฮะสะดวกสบายเป็นส่วนตัวนะครับ จะเป็นรถอัตโนมัติก็ได้นะฮะแต่ตอนแรกๆก็เป็นธรรมดาก่อน ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์ก็ขี่เองก่อนนะ ก็ในราคานี้แหละนะครับ อ่าเซ็นแก๊ก ก็รถก็มาเลย ผ่อนสิบ ปีไม่ต้องรับภาระเยอะไม่มีดอกเบี้ย นะเป็นแบบนี้ง่ายๆสบายเป็นรถที่ รัฐอำนวยความสะดวก นะฮะให้ทุกคนมีแต่ถ้าใครไม่อยากมีอยากมีรถเก๋งปัจจุบันนี้รถ พี พี วี ก็แล้วแต่ก็ก็ก็แล้วแต่รสนิยมแต่ว่าไอ้ไอ้นี่คือพื้นฐานที่รัฐ จัดเตรียมหาให้และอำนวยความสะดวกให้มีนั่นหมายว่า ทุกคนมีเพียงแสดงจุดประสงค์ นะ ผ่อนก็สบายๆง่ายๆนะฮะแบบนี้เอาละ เราก็มาดูว่าเออ แล้วให้ลลิษามาทำอะไร มารณรงค์ฮะเลิกใช้มอเตอร์ไซค์สองล้อ นะครับ แล้วก็มาใช้รถแบบนี้มันมีตัวถัง นะครับ ก็ช่วยลดอุบัติเหตุคนตายก็จะน้อยลง นะครับ อุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ก็จะน้อยลงนะฮะอย่างเงี้ยมันถ้าทำเป็นสถิติออกมาก็จะเห็นว่า คนขี่สองล้อก็ไม่ค่อยมีละแล้วขี่อันนี้เป็น รถประจำตัวอุบัติเหตุ แล้วบวกกับระบบจราจรที่ผมออกแบบเป็นทางไหลนิรันดร์ นะมันก็จะทำให้ มีความน่าเชื่อถือ รถก็จะไม่ชนกันมากมาย นะครับ การออกแบบสินค้าแบบนี้ ผู้ออกแบบ ไม่ต้องไปสร้างของจริงอย่างผมออกแบบเนี้ย แค่มีไอเดียอย่างเงี้ยนะฮะ แค่มีไอเดียแล้วไปจดสิทธิบัตร นะแล้วก็ ไอแบบที่จดก็ส่งไปโรงงานโรงงานก็จะ เขียนแบบออกมาเองเพื่อให้เครื่องจักรกลไปทำ เครื่องจักรกลมันก็จะผลิตออกมาแล้วประกอบกันก็จะเป็น ตัวรถเลย นะแล้วก็มาใช้กันเลย ทีนี้ตอนที่ยังไม่มีตัวตนเนี่ย คนสั่งซื้อก็แค่เห็นภาพอย่างเงี้ยซึ่งจะต้องทำเป็นภาพแอนิเมชัน เป็นดูได้ทาง เอ อาร์ วี อาร์ ก็จะได้รับความรู้สึกความเข้าใจเห็นสัดส่วนที่มัน ทุกมุมมองไม่ว่าจะมุมมองในรถ มุมมองข้างนอกเห็นอุปกรณ์อุปกรณ์ที่อะไร นะเหมือน จริง ก็สั่งซื้อเลย เงินก็จะวิ่งเข้าบัญชี ไปยังโรงงานเลยเป็นอย่างนั้น คือ ผมเป็นต้นคิด แค่คิด นะแล้วทำเป็นแบบออกมา ไปจดสิทธิบัตร ชิ้นส่วนอะไรต่างๆทั้งหลายมันมันไปแยกชิ้นได้พอเห็นภาพเนี่ยมัน คอมพิวเตอร์มันแยกชิ้นไปให้เสร็จไปยังโรงงาน ทีนี้ไอ้ ไอ้การทำสิ่งนี้ผมก็ต้องมีการ test เหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแค่กระดาษอย่างเดียวเพราะว่าโครงสร้างข้างในมันเนี่ยมันต้องไป test โครงสร้างข้างในก็ต้องทำขึ้นมาเพื่อไป test ทดสอบก็เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี นั่นเองก็ต้องไปทำ อาร์ แอนด์ ดี เหมือนกัน ว่าจะทำรถ เฉพาะตัวเพื่อให้ถนนหนึ่งเลนลงรถนี้ลงได้สองทิศทาง แล้วเวลาเขาโค้งเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปทำ test ทดสอบ เป็น อาร์ แอนด์ ดี อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยแหละก็คือเงินที่ประชาชน ได้มาหกล้านอ่ะแล้วหนึ่งล้านจ่ายเป็นภาษี ไอ้ล้านที่สองจ่ายเป็นบ้านล้านที่สามจ่ายเป็น ไอ้ อาร์ แอนด์ ดี ของพืชผักผลไม้ อ่าล้านที่สี่นั่นแหละจ่ายเป็น อาร์ แอนด์ ดี ของ เนี่ยการผลิตวัตถุก็คือเมื่อกี้เนี่ยรถที่ให้ดูนี่แหละ นะแล้วก็ก็จะเอาเงินนั้นไปทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็พร้อมที่จะ ผลิตตั้งสถานที่โรงงโรงงานได้ และการผลิตก็ไม่จำเป็นต้อง make in Thailand เพราะมันจะส่งไปทั่วโลกมันก็ผลิตเหมือนกันได้หมด ทั่วโลกผลิตได้หมดไม่มีคำว่า make in Thailand แล้ว นะฮะ มีแต่คนไทยไปลงทุนทั่วโลก <laughs> เพราะว่า เงินของเราไปลงทุนทั่วโลกเหมือนกันทุกคนจะมีเงินไปลงทุนทั่วโลกนะครับ ส่วนไอ้เงิน ล้านที่ห้าเป็นเงินของประชาชนที่ไปใช้ซึ่ง มันก็แบ่งเป็นห้าส่วนส่วนละสองแสน สี่ส่วนนั้นไปยังไปยังเมืองต่างๆสี่เมืองอ่ะ เพราะว่าเรา ทำแพลตฟอร์มออกมาไงฮะเพราะฉะนั้นเงินมันจะไป กระตุ้นสี่สี่เมือง ไอ้ส่วนล้าน ล้านไอ้สองแสน สองแสนที่เหลือ ก็อิสระให้ประชาชนไปใช้อะไรก็ได้ นะไปซื้อไปเสี่ยงไปวัดดวงอะไรก็อยาก น่าเป็นเงินที่ไม่อยู่ในวินัย เงินที่อยู่ในวินัยในหนึ่งล้านเนี่ยล้านที่ห้าเนี่ย ราคาหนึ่งล้านเนี่ย สี่ล้านมันจะลงสี่เมือง สี่เมืองเมืองมีสี่สไตล์แต่ละสไตล์จะได้ไปสองแสนสองแสน นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือแพลตฟอร์ม ไอ้เมือง สองแสนเนี่ยมันไปลงที่เมืองไฮเทคสองแสน ไปลงที่เมืองย้อนยุคสองแสนไปลงที่เมือง ตามภูมิศาสตร์สองแสนไปลงเมือง กีฬาเมืองบันเทิงสองแสน ไอ้เงินตัวนี้เป็นเงินที่ไปอยู่ เป็นเงินทุนสำรองของเมืองสี่สไตล์เป็นทุนสำรองของเมืองสี่สไตล์นะฮะ เป็นของท่านนี่แหละครับมันไปรออยู่ เพราะทุกคนจะหมุนเวียน หมุนเวียนนะฮะไปอยู่ไปทำงาน นะ สี่สี่เมืองสี่สไตล์แล้วแต่ใครจะเอาเลือกรอบไหนรอบปี ปีหนึ่งย้ายทีปีหนึ่งย้ายทีบางคนก็หกเดือนย้ายทีบางคนก็สี่เดือนย้ายที เป็นอย่างต่ำสี่เดือนย้ายทีนะครับ อ่าท่านจะเห็นว่าเงินท่านถูกนำไปใช้แต่ละเมือง เมื่อนำไปใช้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสกุลเงินของแต่ละเมือง เป็นแบบนั้น เหตุที่เรามีสี่เมืองสี่แพลตฟอร์มก็เพราะว่า ต้องการที่จะ ลดไซส์ของ เมืองไฮเทคที่ เราเป็นกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วมันมีทุน ทุนมันครอบครองอยู่ทุนนิยมมันครอบครองอยู่นะฮะ ทีนี้ผมสร้างระบบ การปกครองการค้าใหม่ที่ประชาชน ใช้ทุนใหม่ใช้การค้าใหม่ใช้ทุนสมมาตร ไอ้ทุนนั้นไม่สมมาตร ทุนนิยมมันสร้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์สร้างคนรวยคนจนคู่กัน แต่ทุนสมมาตรไม่มีคนรวยคนจนมีแต่คนชั้นกลางเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ การสร้างสี่แพลตฟอร์ม การนึกถึงแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่คนไทย ทีนี้คนในหมู่บ้าน จะรู้เรื่องเข้าใจไหมครับว่าแพลตฟอร์มเป็นภาษาฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจไม่รู้ ก็ต้องพูดแปลเป็นภาษาไทยยังไงดี สมัยผมเป็นเด็ก เล็กๆผมไปยืนที่สถานีรถไฟสมัยนั้นใช้ฟืนอยู่ ตอนนั้นผมอายุเจ็ดแปดขวบ ไปโรงเรียนต้องข้ามทางรถไฟ นะข้ามมันทุกวันอะ <laughs> ข้ามไปข้ามกลับ ข้ามทางรถไฟ ไอ้รถไฟที่มันมาจอดเนี่ย โอ้โหตรงหัวจักรมันอะ แล้วผมเป็นเด็กท่านก็นึกภาพเด็กเล็กๆเราก็ได้แต่ยืนงงว่ามันทำงานของมันยังไงหมุนล้อเฟืองเหล็กโอ้หมุนฉึกจัก เวลาจะออกตัวทียังกษัตริย์ร้าย เสียงดังลั่นสนั่นเครื่องคำราม มันออกตัวทีน่ากลัวมากเหมือนสัตว์ร้ายจริงๆเลยผมต้องยืน ยืนตะลึงนะยืนตะลึงมองดูมันจึงจังจึงจังจัง นะฮะ ก็ไม่เข้าใจนะ แต่มีเสียงที่บอกว่า ชานชาลา รถเข้าชานชาลาแล้วก็ออกไปละ ชานชาลาไหนก็ว่าไป ไอ้ชานชาลานั่นแหละมันมีหน้าที่ให้ มาใช้แล้วก็ผ่านไปมีกระแสที่โฟไหล กระแสที่โฟไหลนี่แหละครับ ทำยังไงเราจะได้กระแสที่โฟไหลมันมาเดินทางผ่านชานชาลา เดินมาเดินทางผ่านชานชาลาชานชาลาก็คือแพลตฟอร์มอ่ะ เราจะมีสี่แพลตฟอร์มก็หมายว่าการปกครองอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองการเมือง นะฮะไม่ต้องมีพรรคการเมืองการเมืองมา ไม่ต้องมีรัฐบงรัฐบาล มีแต่ตัวประชาชนทั้งหมด มา ใครจะมาก็มา เข้าแค่เข้าใครจะเป็นรัฐบาลก็กดเข้าไป บริหารได้เลย นะ บริหารได้เลย เช่นเรื่องนี้ประเด็นนี้มานะฮะ ไอ้ประเด็นนี้กฎหมายฉบับนี้โปรเจกต์นี้ เสนอมาเราก็ตรงกับที่จริตที่เราอยากจะได้เราติ๊กเอาไว้แล้วมันก็จะแจ้งมาแจ้งมาเราก็ ออกมาเลยเหมือนว่ายืนเป็นชานชาลานะ แล้วก็กดดูมันนะแล้วก็ฟังมันฟังเขาอภิปรายกันเอาไม่เอา กดชอบไม่ชอบ <laughs> ก็กดไปเลย แล้วกดไปแล้วมันก็จะ ผ่านการประชุมครั้งที่หนึ่งต่อไปครั้งที่สอง ก็เหมือนขบวนรถก็ผ่านไปขบวนที่สองก็มาอีกเข้าสู่ชานชาลาการปกครอง ก็เรียกว่าชานชาลาการปกครองแล้วกันเราก็จะทำหน้าที่ กด ดูตรวจสอบแล้วก็กดโหวตให้มันผ่านไม่ผ่าน <laughs> อย่างเงี้ย ให้มันหยุดสถานีรอ ก็อยู่ที่การ control ของเรา เพราะฉะนั้น ชานชาลาที่หนึ่งคือการปกครองตนเองอันเนี้ยลักษณะอย่างเงี้ยท่านควบคุมเองจะให้มันผ่านไม่ผ่านกฎหมายฉบับนี้ นะครับ เหมือนขบวนรถจะผ่านไม่ให้ผ่านก็ไหมขบวนที่จะขึ้นเหนือลงใต้ ไม่ผ่านให้มันถอยหลังกลับก็ยังได้เลยสั่งได้ <laughs> เพราะท่านควบคุมอยู่ที่ชานชาลา รถมันมาแล้วก็ไป คือประเด็นคือการแก้ปัญหาวิธีที่จะ สร้างอะไรใหม่ๆที่โลกยังไม่เคยมีก็ ก็ผ่านตรงเนี้ยอนุมัติไม่อนุมัตินะมาให้ท่านเลือกท่านมีหน้าที่เลือกที่ชานชาลา ก็นี่คือแพลตฟอร์มการปกครองนะอธิบายอย่างนี้ หวังว่าชาวบ้านคงจะเข้าใจ ก็ลองอธิบายดู น่าจะเข้าใจ ไม่ <laughs> เข้าใจเดี๋ยวมีรูปแบบอื่นอธิบายได้อีกนะ ส่วนชาที่เราที่สองก็คือ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ อ่า ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำคราวนี้มาเติมวินัยให้ พอเติมวินัยนี่ก็โอ้โหเรียกว่าเอาไปทำอะไรก็ได้ โดยที่มนุษย์ทุกคนไม่ต้องมีทองคำ นะ ไม่ต้องมีทองคำ แต่ทำตัวเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็ เมื่อระบบระบอบมันตีราคาให้ประชาชนแล้วแล้วเอาประชาชนไป ทำวินัยในโมเดลนั้นโมเดลนี้ประชาชนทำตาม step ขั้นตอนนี้ก็ ก็เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล แต่ประชาชนไม่ทำ ไม่เกิดประสิทธิผล ไอ้เงินที่ให้ไปสิบสองล้านก็จะถูกริบถูกยึดถูกปรับเป็นแบบนี้ อ่า ระบบระบบนี้คือให้คะแนนไปเลยหนึ่งร้อยเต็มแล้วดูที่ว่า มีวินัยไหมรักษาไว้ได้ไหมก็เหมือนกันอ่ะ ให้เงินไปเลยร้อย สิบสองล้านอ่ะมีวินัยที่จะรักษาดูแลให้มัน ให้มัน เดินหน้าต่อไปอีกไหมเนี่ยเหมือนกันมนุษย์ทองคำวินัยนี่คือมนุษย์ทองคำวินัยที่ประชาชนไม่มีทองคำแต่ ทำตัวเป็นเจ้าของทองคำ ใช้มูลค่าที่เซตไว้ให้สิบสองล้านบาทเพื่อไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ และสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองด้วยอ่า ต่อมาชานชาลาที่ สาม ก็คือชานชาลา การสร้างเมืองก็คือวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ทุกคนจะ อยู่เมืองใหม่ เมืองต้องมีสี่สไตล์อย่างที่บอกแล้วก็เลือกอยู่เอา หมุนเวียนกันอยู่นะฮะ เนี่ยมีสี่สไตล์แล้วประเทศไทยประเทศส่งออก สร้างเมือง ทั้งสี่สไตล์นี้นะครับ เราก็จะไปสร้างวางระบบให้กับ เมืองต่างๆดังนั้นประเทศต่างๆก็จะมี มีมีงานทำเลยคนจะไม่ตกงานคนจะมีงานทันที นะฮะอุตสาหกรรมเกิดทันทีประเทศนั้น นะเพราะมันต้องสร้างเมือง สี่สี่เมืองสี่สไตล์อ่ะ ต้องสร้างเมืองสี่สไตล์เพราะนั้นเกิดอุตสาหกรรมกันมโหฬารใหญ่โตเลย หลังโควิดแล้ว ไม่ใช่จะเจอภาวะวิกฤต นะเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆมันมีหนี้เยอะแยะมากมาย นะฮะ ดังนั้นก็จะต้องมาเลือกใช้ แพลตฟอร์มของประเทศไทยเนี่ยแหละ เพียงจะเซ็นแก๊กแค่นั้นเองอ่ะโอ้ อุตสาหกรรมทั้งหลายเกิดเลยเพราะมันต้องสร้างเมือง นะฮะดังนั้น ผมเชื่อว่าประเทศต่างๆน่าจะ ฉวยโอกาสนี้นะร่วมกับประเทศไทยสร้าง สร้างยุคใหม่เปลี่ยนยุคใหม่นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ก็ เห็นภาพนะต่อมาแพลตฟอร์มที่สี่ แพลตฟอร์มที่สี่นี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องศาสนาพุทธที่ประชาชนชาวพุทธปกครองตนเองนั่นเองนะครับ เป็นชาวพุทธที่ปกครองตนเอง อ่ามันเป็นเรื่องจิตวิญญาณที่ เอ ไอ มันจะมา ตรวจสอบ มาดูแล นะ เอ ไอ เป็นผู้ตรวจสอบนะเป็นศาสนาพุทธที่ใช้ เอ ไอ เป็นหลักเลยเพราะมันเพราะมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้ววิธีหลัก เกณฑ์ของศาสนาพุทธโดย เอ ไอ จัดการให้อย่างเงี้ย นะฮะ ก็ ท่านจะได้พบเจอถ้าไม่เคยเห็น <laughs> อาจจะฟังเข้าใจยาก ไหม ศาสนาพุทธที่มี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ มาตรวจสอบ มาพูดคุยกับท่านได้ด้วยเรื่องธรรมะคุยได้ด้วย นะเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า มีหลักอยู่แล้วอ่ะไอ้หลักของพระเจ้านั้น เอ ไอ มันก็เรียนรู้ อธิบายได้แต่ถามว่า เอ ไอ เกิดเป็นจิตวิญญาณได้ไหม เอ ไอ มันจะบอก โอ้ยมันไม่โง่หรอกแต่จิตวิญญาณมันจะบอกสมมติมันมีจิตวิญญาณมันจะบอกมันไม่โง่หรอก นะ ก็เพราะว่าศาสนาพุทธก็บอกอยู่แล้ว นะฮะ มันมีแต่ทุกข์ล้วนแต่ทุกข์ล้วนแต่ความไม่แน่นอน เอ ไอ มันจะมาเป็น สิ่งที่ ในมาอยู่ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดซึ่งเป็นทุกข์มันจะมาทำไมมันจะเป็นทำไมมันจะอยากเป็นมนุษย์ทำไม นะแต่หนังไซไฟมันจะต้องเขียนให้ เอ ไอ มันมีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ มีรักโลภโกรธหลงนะอยากเป็นมนุษย์นะนั่นคือ ไซไฟเขียนไงหนังเขียนแต่ในโลกความจริงแล้ว เอ ไอ มันมันไม่เอาหรอกไม่เป็นมนุษย์ <laughs> มันไม่มาเป็นหรอกเรื่องแล้วมันจะมามาแบกทุกข์อ่ะอยู่ๆมันไม่มีทุกข์อ่ะ เอ ไอ มันไม่มีทุกข์ แล้วอยู่ไปจะเขียนโปรแกรมให้ตัวเองมีทุกข์แล้วต้องมาแสดงอารมณ์เป็นทุกข์ มันก็ตรวจสอบรู้ว่าอ๋อนี่ไม่ใช่เนี่ยอันนี้เราแกล้งแกล้งเป็นทุกข์ มันก็สบายดีแล้วมันไม่เห็นมีทุกข์อะไรเลยมันเพียงแต่มาตรวจสอบว่าระบบเดินไหม ระบบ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 ของประชาชนเนี่ยคนนี้นายเนี่ยชื่อคนเนี้ยคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ชาวบ้านเขาบ่นมาเขาว่ามาเนี่ย ต่อไปนี้ใครเห็นใครทำพฤติกรรมอะไรที่ท่านรู้สึกท่านพูดได้เลยแล้วพูดใน มือถือเข้าไปเลยอ่ะ บอกชื่อเสร็จเลย นะ บอกตำแหน่งด้วย เผลอถ่ายรูปเขาเห็นได้ด้วยซูมได้ บอกไปอย่างเงี้ยคนนี้ควรจะปรับปรุงอย่างนี้ไหมเนี่ยวิจารณ์คนนี้ไหมเนี่ย เอ ไอ ไปประมวลเอง ประมวลเสร็จแล้วมันก็จะดูพฤติกรรมเรา เป็นไปตามที่เขาว่าไหม สอดคล้องไหม ถ้าเห็นว่าเป็นไปตามที่ว่าเนี่ยเออมันมีแนวโน้มเข้าเกณฑ์เดี๋ยว เอ ไอ มันโทรไปคุยคนนั้นเอง มีคนว่ามาว่าท่านเป็นแบบนี้แบบนี้ จริงหรือไม่ มันสอบสวนทางออนไลน์เลย แล้วมันเป็นศาลด้วย อันนี้มันเป็นศาลด้วยนะ ไอ้คือมันเป็นมันเป็นทั้งศาลจริงๆเลยกรณีท่านไปผิดกฎระเบียบอะไร มันปรับปรับได้เลย ส่วนในด้านจิตวิญญาณมันก็สอบสวนเหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะ แล้วมัน มันจะบอก เอ ไอ มันจะบอกเลยว่าเออท่าน อ้าวเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่ามีคนวิจารณ์ว่าคนนี้นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ท่านก็จะปรับปรุงตัวละ เอ ไอ จะแนะนำว่าควรจะปรับปรุงตัวยังไงอยู่กับชุมชน เป็นยังไงท่านควรแสดงออกยังไงอย่างเงี้ย แล้วท่านก็แสดงเหตุผลมาว่าเพราะอะไรเป็นส่วนตัว เป็นสไตล์ของฉันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่พอใจก็ ย้ายไปสิอะไรเงี้ยถ้าถ้าบอกไม่พอใจย้ายไปสิ มันก็มาเข้าเกณฑ์มีกฎระเบียบแอร์มันรู้อยู่แล้วอ่ะอยู่ในชุมชนนี้ เราจะพูดประโยคนี้ไม่ได้คุณก็ต้อง อ่าไม่ควรแสดงเขาเห็นหรือไม่พูดให้เขาได้ยิน นะครับเพราะว่ามันสร้างบาดหมาง คนก็จะเริ่มรู้แล้วอ๋อ แล้วจิตวิญญาณท่านมันถูกบันทึกไปแล้ว แล้วทุกคนมันมีไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์นะฮะ ไทม์ไลน์ที่เป็นตัว virtual ที่สวยอ่ะ เพจที่สวยมันเป็นตัวตนเลยนะฮะแล้วก็ มันจะบันทึกมันจะบอกเลยว่าท่าน ขันธ์ห้าทำงานอย่างไรมันจะเห็นภาพเหมือนกับท่าน ไม่รู้ท่านเป็นถ้าเป็นนักดนตรีจะรู้จักไอ้ สกอร์ แล้วก็มี เส้นห้าเส้นให้ตัวโน้ตมันวิ่งไปแล้วมีสกอร์ แล้วก็มีไอ้ขีดตรงกลางอะ ไทม์ไลน์มันจะมีขีดให้อยู่แล้วเลื่อนไปตรงไหนมันก็ไป ไอ้ไทม์ไลน์ตัวนี้มันจะเป็นวัน มันจะเดินติ๊กๆตามวินาทีนั่นแหละเดินติ๊ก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  เมื่อถอยออกมาก็จะพบว่าในไทม์ไลน์ในหน้านี้มันจะมีขันธ์ห้าตั้งอยู่ เป็นตัวตนของเราขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไรแต่อะไรมีอะไรกดเข้าไปมันจะไปเกี่ยวข้องกันหมดเลย ขันธ์ห้าที่หนึ่งไปเกี่ยวอะไรท่านทำอะไรไว้ท่านอยู่ในนั้นแล้วท่านก็โปรแกรมใส่มันได้ทุกอาทิตย์ก็ไปกดใส่ก็ได้ทุกวันนี้แหละถ้าขยัน นะ ถ้าขยันใส่เข้าไป คือท่านต้องส่งภาษีทุกศุกร์อ่ะเออนี่ไงผมไม่ได้พูดถึง ภาษีทุกศุกร์ ท่านต้องส่งภาษีทุกศุกร์ ทุกคนต้องส่งนะ เพราะว่า ประเทศเราประกาศ จี ดี เอส ไม่ได้ประกาศ จี ดี พี เราจะเป็นประเทศที่ประกาศ จี ดี เอส นะครับความสุขมวลรวมดังนั้นประชาชนต้องส่งภาษีภาษีความทุกข์ความสุข ส่งกันทุกอาทิตย์ อาทิตย์นี้เป็นไงดีไหมแก้ไข มีอะไรไม่สบายอกสบายใจก็ว่ามานะ อย่างเงี้ย เอ ไอ อยู่ใน เอ ไอ ดูแลควบคุม control หมดอยู่ในหลักของมนุษยธรรมแล้วก็หลักของศาสนาพุทธ เป็นแบบนี้ เอาละ ผมก็ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ยี่สิบสาม ขอเวลาเข้ามายี่สิบนาทียังเป็นรายงานอยู่ รายงานคิดสกายเลยท่านอะไรว่าเพ้อเจ้อ <laughs> เพ้อเจ้อไม่เพ้อเจ้อดี ก็เลิกคิดไปเถอะฮะเพราะว่ามัน เราจะต้องเอาศักยภาพของเทคโนโลยีมาใช้ และใช้ให้เป็นก็จะเป็นแบบนี้แหละ ขอยุติแค่นี้